มาให้ชมกันแล้วกับ Fortuner สองจุดสี่ V ปี สองพันยี่สิบ โฉมปัจจุบันหน้า Leader สีขาวที่หลายคนหลายท่านตามหากันนะครับ มาจัดมางามๆแจ่มๆเลยไฟหน้าสวยนะครับ ตัดหมอกมีเดี๋ยวนี้ Fortuner นะโฉมปัจจุบันนี่ไฟเฟยเขาดูดเล็กลงนะ ดูเฉี่ยวขึ้นสวยงามหรูหราขึ้นนะครับ ล้อนี่คงยังไม่ทิ้งความหรูของตัว Fortuner ล้อใหม่นะครับ ในปีตัวนี้ก็จะเป็นตัวของสีเทาแล้วนะครับ มาสวยเลยทีเดียวดูเข้ากันมากคุมโทนกับตัวรถนะสีขาวจัดไปให้เลยนะครับ แล้วก็ครบๆกับด้านข้างต่างๆ ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านบนนะครับ ในตัวของไฟเฟยต่างๆ ไฟเลี้ยวกระจกมีให้ครบ แล้วก็ตัวบันไดนี่นะครับ ด้านล่างเป็นสีเงินให้นะฮะสวยเลยทีเดียวป้าเดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในกันดีกว่านะครับ ว่าในตัวของโฉมปัจจุบันปี สองพันยี่สิบ เนี่ยภายในเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปชมกันครับ มาชมด้านในกันนะครับ สวยหรูหราสมกับเป็นตัวของ Fortuner นะภายในโทนสีดำไฟก็มาในธีมของสีฟ้านะครับ ดูตัดกันแล้วก็ดูเข้ากันนะของในคันนี้นะครับผมวัสดุนะครับใช้แบบพรีเมียมกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในตัวของด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวที่ ลิ้นชักตัวนี้ที่ปิดเก็บของครับบุนวมมานะครับ แล้วก็ใส่โลโก้ Fortuner เข้ามาให้ ที่ผมชอบคือในส่วนของตรงกลางคุณผู้ชมเป็นในตัวของสีดำนะครับ มันออกเป็นเหมือนแบบสีดำลายไม้ เป็นดำแบบด้านๆ ผมว่ามันดูเข้ากันนะ ให้ความเป็นสปอร์ตดีนะครับ ดูดีมากนะครับ ใครที่มองหารถเจ็ดที่นั่งอยู่ ผมว่าคันนี้แหละตอบโจทย์การใช้งานของคุณนะครับ ผมเบาะสวยภายในดี ได้เจ็ดที่นั่งภายนอกสีขาวคันนี้กับ Fortuner ปี สองพันยี่สิบ ครับไปเดี๋ยวเราไปดูราคากันดีกว่าว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่นะ หลายคนรอช่วงนี้แหละ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ กับคันนี้ Fortuner สองจุดสี่ V ปี สองพันยี่สิบ สีขาว ใครกำลังตามหารถ เจ็ด ที่นั่งใช้ในครอบครัวอยู่แนะนำมาได้เลยที่โตโต้คาร์ของเรานะ เบอร์โทรเบอร์เดิมครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ห้ามลืมอย่าช้าเด็ดขาดนะ ใครที่อยากชมคันไหนเพิ่มเติมทักมาคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลย อยากดูรถไฟฟ้า อยากดูรถกระบะอยากดูรถตู้ อยากดูรถเก๋งหาเลทผ่อนอะไรยังไงพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้แม็กโตโต้คาร์ไปก่อนนะ บ๊ายบาย วันนี้สวัสดีครับ